ชีวิตของการออกเดินทาง เป็นจุดหมายของทุกเส้นทาง บางครั้งก็สุขใจ
เราผมเอง
ผิดหวังก็ไม่สนใจ มันคือรสชาติของการเดินทาง
เคยพาลุงเข้าดูรีวิวของลานกางเต็นท์แต่ลุงไม่ชอบ
เก็บเสื้อผ้าและจัดกระเป๋าเตรียมเบียร์เตรียมเหล้ากับแก้มเอาไว้ โทรนัดกับเพื่อนว่าไปที่ใดตั้งแคมป์ที่ไหนให้ตามไปเลยนั่งรอบกองไฟแล้วชนแก้วกันความสุขของฉันก็มีแค่นี้
มองไม่เห็นป้ายเลย
ใช้ชีวิตที่ดีไปอีกยาวนาน
อ๋อนี่ครัว
ทริปนี้ผมกับลุงฤดีนัดน้องชายเอาไว้ที่แยมแคมป์ แยมแคมป์จะอยู่ที่ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ผมเดินทางจากอำเภอเมืองเชียงใหม่มาที่แยมแคมป์
ชีวิตของการออกเดินทาง
ระยะทาง 75 กิโล เส้นทางสะดวกรถทุกประเภทสามารถมาได้
เป็นจุดหมายของทุกเส้นทาง
แยมแคมป์จะอยู่ที่ตีนดอยหลวงเชียงดาว ใกล้ๆกับสถานที่ท่องเที่ยวมีถ้ำเชียงดาวอยู่ใกล้
บางครั้งก็สุขใจ ผิดหวัง
สวัสดีครับต่อ
ๆและสิ่งอำนวยความสะดวกของที่แยมแคมป์มีให้ครบทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าส่องสว่างปลั๊กสำหรับเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็มีห้องน้ำที่สะอาดและก็สวยงามมากๆครับ ยังไม่พอที่นี่ยังมีร้านอาหารตามสั่งครับที่อยู่ในแยมแคมป์โดยที่เราไม่ต้องเตรียมอาหารอะไรมาเลยเราสามารถมาทานที่นี่ได้เลยครับและค่ากางเต็นท์คนละ250 บาทครับนอกจากมีลานกางเต็นท์มีเต็นท์ให้เช่าแล้วที่นี่ยังมีบ้านพักและก็ห้องพักอีกด้วยนะครับถ้าใครสนใจสามารถติดต่อมาที่แยมแคมป์ได้เลยครับ
เก็บเสื้อผ้าและจัดกระเป๋าเตรียมเบียร์เตรียมเหล้ากับแก้มเอาไว้ โทรนัดกับเพื่อนว่าไปที่ใดตั้งแคมป์ที่ไหนให้ตามไปเลยนั่งรอบกองไฟแล้วชนแก้วกันความสุขของฉันก็มีแค่นี้ ใช้ชีวิตที่ดีไปอีกยาวนาน เก็บเสื้อผ้าและจัดกระเป๋าเตรียมเบียร์เตรียมเหล้ากับแก้มเอาไว้ โทรนัดกับเพื่อนว่าไปที่ใดตั้งแคมป์ที่ไหนให้ตามไปเลยนั่งรอบกองไฟแล้วชนแก้วกันความสุขของฉันก็มีแค่นี้ ใช้ชีวิตที่ดีไปอีก ยาวนาน ชีวิตของการออกเดินทาง เป็นจุดหมายของทุกเส้นทาง บางครั้งก็สุขใจ ผิดหวังก็ไม่สนใจ มันคือรสชาติของการเดินทาง เก็บเสื้อผ้าแล้วจัดกระเป๋าเตรียมเบียร์เตรียมเหล้ากับแก้มเอาไว้ โทรนัดกับเพื่อนว่าไปที่ใดตั้งแคมป์ที่ไหนให้ตามไปเลยนั่งรอบกองไฟแล้วชนแก้วกันความสุขของฉันก็มีแค่นี้ ใช้ชีวิตที่ดีไปอีกยาวนาน
ไม่เป็นไรมันเลียวมันเลียว ไม่มันเป็นภูเขาไง
เบี้ยวทุกลูกเลยเนี่ย
มันไม่มัน ฮะมันเป็นแนวภูเขาอะ เดี๋ยวเพิ่มไปคืน
เออไปคืนก่อนไหม
เอาไปวางตรงนู้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยว่ากันเพราะว่าเรายังไป
วางนี้
ได้
พี่เอาโต๊ะพี่มาต่อข้างนี้ดีกว่า
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยเนาะ
มุมไหนบอกพี่ว่านี่มันถ่ายให้
อ๋อไม่
อย่างนี้เลยนี่ อย่างนี้สิครับ
อ๋อ ก็ให้มันเอียงเอียงระวังนะ เดี๋ยวมันคว่ำไปทางนู้นดักเอาไว้ก่อน
ป๊าป๊านี่ไปไว้ที่รถได้หรือยังมัน
อุ้ย
โดนเหรอ โดนหรือเปล่า
ร้องก่อนร้องไปก่อน
โดนมาถึงหน้าเลย
โอ้โห จะใส่ชุดใหม่
เมื่อสายหมอกลอยพลิ้วปลิวไหว เพลินหัวใจไม่ยามมอง ทำให้ลืมทุกสิ่งที่เคยผ่าน เหมือนเวลาโดนหยุดเอาไว้ ได้อยู่กับเวลาสายหมอกไหล เคลื่อนตัวไปตามสายลม ให้ความคิด ล่องลอยไป ให้ตามใจ เจ้าหมอกขาวให้ความคิด ล่องลอยไป ให้ตามใจ เจ้าหมอกขาว
ดีเนาะ
เมื่อสายหมอกลอย
ยามเช้าๆที่แยมแคมป์อากาศดีมากๆครับ และก็สายหมอกบรรยากาศยามเช้าสวยงามสุดๆ และผมกับน้องชายที่นัดมาเจอกันที่แยมแคมป์ใช้ชีวิตในการแคมปิ้งกางเต็นท์ที่นี่ได้อย่างคุ้มค่ามากๆครับ
ปล่อยไปตามใจเมื่อชีวิตมันเป็นของเรา ใช้ความคิดให้เบาๆ ปล่อยให้มันลอยล่องไปอยู่กับตรงนี้ ตรงที่มีความสุขใจ ให้บรรยากาศมันพาไป จะทำอะไรก็ทำ อยู่กับตรงนี้ ตรงที่มีความสุขใจ
และผมคิดว่าสถานที่นี้ สำหรับคนที่ชอบเดินทางง่ายๆ ชิลๆไม่ต้องไปขึ้นดอยชันๆ ต้องการองค์ประกอบของการพักผ่อนที่ครบวงจร ผมคิดว่าที่นี่เหมาะที่สุดแล้วครับ ที่นี่แยมแคมป์
สุขอยู่กับลมหายใจ ทิ้งร่างกายทอดยาวไป พักผ่อนแล้วนอนหายใจ พร้อมกับฝันมันเรื่อยไป อยู่กับตรงนี้ ตรงที่มีความสุขใจ ให้บรรยากาศมันพาไป